ที่สำคัญไปนะไปกว่านั้นก็จะมีการตัดอาวุธยุธโทโธปกรณ์โดยเฉพาะเรือดำน้ำของกองทัพเรือนะครับและก็กำลังจะให้เลิกมีการเกณฑอาหารลดกำลังพลในขณะที่สงครามกำลังใกลใ้เกิดขึ้นนะครับที่ฝั่งของเอเชียซึ่งทงั้งรัสเซียทั้งทางจีนเกอ,อกแถลงการตรงกัน,นว่าสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะใช้เอเชียเป็นสมรภูมิในการทำสงคราม แต่นักการเมืองของไทยกลับให้มีการลดกำลังทหารในยามที่สถานการณ์ของเอเชียไม่ปกตินั่นเอง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเต้ศักดิ์ชิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้นะครับมาเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยในหลายกรณีโดยเฉพาะการจุรจาของรัฐบาลของเสษฐาทวีสินจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข่าวดีเลยเริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจก่อนนะครับเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา คงอัตราดอกเบีย้ยไว้ที่5.25 5ถึง5.50เอร์เซตามคาดนะครับประธานพาเวลย้ำยังไม่มีแผนลดต้นทุนกู้ยืมธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดตัดสินใจนะครับคงอัตราดอกเบีย้ยในนโยบายฟันเรทนะครับไว้ที่ระดับสูงสุดในรอบ22ปีต่อไป บอกว่าเพื่อชะลออัตราเงินเฟอ้อโดยไม่ทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจหยุดชะงักพร้อมกันนี้ประธานเฟดย้ำยังไม่คิดจะลดดอกเบี้ยในขณะนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันก็ขึ้น2ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับพุ่งแรงทองคำปิดบวกหลังเฟดคงอัตราดอกเบี้ยตามเดิมราคาน้ำมันข,ขึ้นมากกว่า2ดอลลาร์ต่อบาเรล นะครับหลังธนาคารกลางของสหราาัฐอเมริกาหรือเฟดคงอัตราดอกเบีย้ยตามเดิมและเปิดประตูสำหรับกระชับนโยบายการเงินปัจจัยนิ้ดันวอร์สตรีทปิดบวกส่วนทองคำปรับขึ้นจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับตายทะลุ9,000ศพเข้าไปแล้วฮะสหรัฐอเมริกานั่งไม่ติดทรงเอนทรีบริงเคนเยือนอิสราเอลอีกขนวิงวอนนะครับสังเวยชีวิตพลเรือน ในฉนวนกาซาให้น้อยที่สุดเอ็ดรีเคมบริงรัมตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยนะครับว่าเขาได้มีโอกาสเดินทางไปเยือนอิสราเอลรอบล่าสุดหาลรือเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่เป็นรูปประธรรมที่ควรนํามาใช้สร้าความปลอดภัยอันตรายที่เกิดขึ้นกับพลเรือนของฉนวนกาซาท่ามกลางความกังวลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเ,เกี่ยวกับจํานวนตัวเลขความสูญเสียนะครับที่พุ่งไม่หยุด จากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลถล่มฉนวนกาซาในขณะที่ยูเครนตอนนี้ก็เริ่มถอดใจอ่อยสงครามเริ่มเข้าสู่ทางตันแต่ฝ่ายรัสเซียกล้าวกำลังบรรลุเป้าหมายรัสเซียนะครับปฏิเสธคำกล่าวอ้างของเจ้าที่ระดับสูงของยูเครนรายหนึ่งที่บอกว่าความขัดแย้งที่ลากยาวเกือบ2ปีในยูเครนมาถึงทางตันแล้ว โดยยืนยันมอสโกดำเนินการเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารอย่างมั่นคงและเชื่อว่าจะบรรลุปเป้าหมายที่วางเอาไว้ความเห็นของเปชคอฟนะครับบอกว่าเป็นการตอบโต้คำกล่าวหาของพลเอกวาเรีนะครับของยูเครนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสหาราชอาณาจักรว่าทั้งสองฝ่ายมาถึงทางตันแนวหน้าทั้งหลายอันยาวเหยียดเหมือนในสงครามโลกครั้งที่ห เรามาถึงระดับทางเทคนิคที่นำไปสู่ทางตันเขากล่าวกับหนังสพิมพ์ Economics นะครับที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่มีการระบุการทะลวงครั้งสำคัญอยู่เกรียนกำลังพ่ายแพ้ในขณะที่อยู่เฉยไม่ไหวสหรัฐอเมริการุดโต้ข่าวรือนะครับเตรียมกองกำลังสันติภาพเข้าไปในฉนวนกาซาทหารอเมริกันจะไม่เข้าประจำการในฉนวนกาซา ระหว่างหรือหลังการขัดแย้งในปัจจุบันจนกว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์จากคำชี้แจงของทำเนียบขาวปฏิเสธข่าวของบุมเบิกก่อนหน้านี้ที่บ่งชี้ว่าอเมริกันอาจส่งกำลังพลเข้าไปในฉนวนแห่ง,หงนี้ในภารกิจสันติภาพในขณะที่โหดกันเลยนะครับเนี่ยโทษสกรรมสาคนเปิดเผยของการสืบสวนพบอิสราเอลใช้ ฟอสฟอรัสขาวในการโจมตีประชาชนในฉนวนกาซาโดนาเทลล่านะครับที่ปรึกษาด้านวุโสการรับมือภาวะวิกฤตของ a อ n e s t y International เปิดเผยว่าผลการสอบสวนนะครับสเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่าง 10, 11, 16, 17และตุลาคมที่ผ่านมาทั้งในฉนวนกาซาและเลบานอนพบว่าอิสราเอลใช้ฟอสฟอรัสขาวเป็นอาวุธ ในพื้นที่ของชุมชนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็จีนก็สั่งกองทัพตื่นตัวขึ้นสูงนะครับหลังเรือรบสหรัฐอเมริกาแคนาดาล่องผ่านช่องแคบไต้หวันไม่หยุดจีนนะครับสั่งกองทัพตื่นตัวขึ้นสูงอยู่เสมอหลังเรือรบสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะครับล่องผ่านช่องแคบไต้หวันอีกรอบในช่วงกลางสัปดาห์นับเมริการร่วมมือกัน ล่องเรือผ่านช่องแคบแห่งนี้นะครับของทั้งสองชาติเป็นครั้งที่สองในรอบสองเดือนเรือพิฆาตชั้นอาเรเบิร์ก USS ฟาราเอลเปลาสตานะครับเรือฟีเกตชั้นอารีแฟกนะครับ FMCA ออตตาวาของกองทัพเรือแคนาดาทำการล่องตามปกติผ่านช่องแคบไต้หวัน จากการเปิดเผยของกองทัพเรือของสหรัฐอเมร,ริกาล่องการล่องผ่านของเรือทั้ง2องลำมีขึ้นหลังจากที่เรือรบอีก2องลำของสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเพิ่มช่องทางผ่านช่องแคบแห่งนี้ที่กั้นระหว่างไต้หวันกับจีนแผน่นใหญ่เมื่อ9ก,กันยายนที่ผ่านมานะครับในขณะที่สถานการณ์ของไทยหลังจากปานปตีนะครับเข้าไปทำการล็อบบี้ อียิปกาตา้าอิหร่านช่วย23ตัวประกันกลับบ้านนะครับปรากฏว่าโคโรไฟเขียวให้เจ้าที่ไทยในจุดข้ามแดนราฟาชนสุดอิสราเอลนะครับพบแรงงานไทยโดนฮามาสทรมานแล้วก็ยิงศีรษะสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายง,งานว่ารัมตตรีต่างประเทศปานปรีนะครับ อยู่ในระหว่างการเจรจากดันนะครับให้อียิปต์กาตาอิอุรานเพื่อช่วยคนไทย23คนกลับประเทศประสบความสำเร็จหว่านล้อมอียิปจนไฟเขียวเจ้าที่ไทยเข้าไปยังจุดข้ามแดนราฟาเพื่อรับตัวประกันด้านเจ้าที่นิติวิทยาศาสตร์อิสราเอลพบหลักฐานรายงานไทยโดนฮามาสจ่อยิงศีรษะดับและมีร่องรอยการถูกทรมาน นังสพิมเดอะการเดียนของอังกฤษนะครับรายงานว่ารองนายยมตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปานปรีนะครับฝ่ายได้แถลงว่าฝ่ายไทยได้กดดันให้เตหะรานหารือร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านขอให้ช่วยเหลือตัวประกันไทย23คนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้เป็นอิสระไทยต้องทำงานแข่งกับเวลากับสถานการณ์อันเลวร้ายลงในฉนวนกาซา ทุก,กระดับนะครับโดยกองกำลัง IDF ล่าสุดนะครับมีการปิดล้อมเขตชนนกาซ่าไปแล้ว3ด้านและมีเป็นปการสู้รบภายในเมืองกาซ่าลัฐมนตรีต่างประเทศของไทยบอกว่าสัปดาห์นี้เดินสายในตะวันออกกลางทั้งอียิปต์กาตาและได้พบกับลัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านออสเซนอาร์มีนะครับที่กรุงกาตาเพื่อกระตุ้นให้เตหะรานใช้สายสัมพันธ์ที่มีต่อกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้ปล่อยแรงงานไทยกลับมาอย่างปลอดภัย และเขาก็บอกว่าผมได้หารือกับรัมตรีต่างประเทศของอิหร่านและเปิดเผยว,ว่ารายงานไทยนั้นไม่เกี่ยวข้องต่อทั้งการเมืองและความขัดแยง้งผมขอให้รัมตรีต่างประเทศของอิหร่านนะครับช่วยส่งสารน,นี้ต่อไปยังกลุ่มฮามาสนะครับว่าคนเหล่านี้เป็นแค่คนงานเท่านั้นดูเหมือนไทยจะประสบความสําเร็จในบางส่วนโดยเฉพาะระหว่างการเจรจาพบะว่าอียิปตกลงไฟเขียวให้เจ้าที่ไทย สามารถเดินทางไปยังจุดข้ามแดนราฟาได้ในขณะที่ตัวประกันถูกปล่อยออกมานะครับเดอะการเดียนรายงานแบบนั้นนะครับโดยมีการรายงานว่าผมได้รับศพคนเหล่านี้และในเวลานั้นผมได้เห็นมือของพวกเขาถูกมัดไพร่หลังพวกเขาอยู่ในท่าคุกเขา่าพร้อมกับมีรูกระสุนปืนอยู่ที่ศีรษะของคนเหล่านี้มีลักษณะคล้ายกับท่าการสังหารปลิดชีพเจ้าที่อิสราเอลยัง ให้คําจำกัดความถึงกลุ่มติดอาวุธฮามาสว่ากลุ่มนี้มีเป้าหมายจะสังหารและทำลายทุกอย่างตามทางของพวกเขาไม่สนว่าเหยื่อนั้นจะเป็นชาวยิวหรือไม่เข้าใจผิดยัเราก็พูดอีกแบบหนึ่งคนก็ไปตีความอีกแบบหนึ่งเหมือนกับว่าผมไปเปิดไฟเขียวให้ไอโอกันแบบหรือกับลมนอไปไงไปเข้าใจผิดคือลมนอนี่ก็นโยบายของพรรค ก็ชัดเจนว่าเราไม่ยุบแต่ว่าเราก็อาจจะปรับเรื่องภารกิจปรับเรื่องกำลังคนให้มันกระชับไม่ทับซ้อนอเท่านั้นเองแล้วก็เมื่อปรับแล้วเนี่ยก็ดูไปข้างหน้าอีกระยะหนึ่งอาจจะมาทบทวนถ้ามันบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วภารกิจเราไม่สอดคล้องจะยุบจะยับค่อยว่ากันแะต่ณระยะเวลานี้มันยังไม่มี แล,แล้วในแง่ที่ท่านบอกว่าถ้าไม่เป็นรัฐบาลก็ไม่รู้หรอกว่ามันยากการจะยุบไม่ยุบอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออันนั้นทุกนโยบายเราก็พูดรวมทุกนโยบายว่าคนที่ไม่ได้มาทําอยู่วันนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาคิดว่าทุกอย่างมันง่ายทําอะไรก็ได้ได้ก็ปูดไปแต่ว่าคนมาอยู่แล้วมาทำจริงๆมันจะพบว่ามันมีอะไรที่ต้องไม่ง่ายอย่างที่คิด ไม,ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเกรงกลัวหรือปอ๊ออะไรเงี้ยที่เขาวิจารณ์กันไม่ไม่อ๋อไปวิจารณ์ว่าพอมาอยู่จริงแล้วคุณจะกลัวใช่ไหมไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่วันนี้อะไรที่มันทําได้เราทําไปแล้วแล้วเราก็ไม่ไดีไปกลัวอะไรหรอกแต่ว่าข้อกฎหมายระเปียบปฏิบัติแล้วก็แม้กระทั่งบุคลากรคนมันก็ไม่ใช่เครื่องจักร คนก็ไม่ใช่วัตถุที่ไปจับโยกจับหมุนจับตั้งได้อันนี้เป็นหลักทั่วไปของการบริหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่ายากงานวิเคราะห์ขนาดนี้ต้องยอมรับนะครับจีนกําลังเสี่ยงนะที่จะเกิดสงครามนะครับโดยเฉพาะการใช้ไต้หวันเป็นสมรภูมิทั้งแคนาดาและสหรัฐอเมริกานะครับเอาเรือรบเข้ามาผ่านช่องแคบ ไต้หวันทําให้จีนสั่งเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดเพราะเกรงว่าสาหรัฐอเมริกาและแคนาดาจะเปิดสงครามกับจีนนะครับโดยใช้ไต้หวันเป็นสมรภูมิไม่ต่างจากยูเครนและไม่ต่างจากอิสราเอลในปัจจุบันในส่วนของประเทศไทยตอนนี้ปานปรีรำตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้รองนายกรัฐมนตรีกําลังทําการจุรจ่าอย่างน้อย3ประเทศ การเจียจาจนถึงขณนี้ตัวประกันที่บอกว่าจะปล่อยยังไม่ได้มีการปล่อยตัวนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจขณะนี้คือสงครามเกิดขึ้นในฝั่งสาภาพยุโรปนะครับยูเครนกําลังพ่ายแพ้นะครับและกำลังถอดใจในส่วนของรัสเซียก็ยังคงรุกคืบอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีการเพิ่มกําลังทหารเข้าไปอีก3 0 0 0 0นนายนะครับแล้วก็ทําการรุก บุกตียูเกรนมากขึ้นและทําการซ้อมรบด้วยอาวุธนิวเคลียร์และมีโอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือการเจรจาระหว่างไทยกับกลุ่มฮามาสถึงแม้ว่าจะส่งมัวหมัดนอมาทานะครับอารีเพนอุตรสิงห์ไปทําการเจรจานะครับก็ยังไม่ได้มีการปล่อยตัวนะครับหลังจากที่ผมทําคลิปจนถึงขนานี้ยังไม่มีการปล่อยตัวคนไทยออกมา ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือยังคงมีนักการเมืองของไทยมีความพยายามนะครับที่จะลดกําลังเจ้าหน้าที่ทหารของไทยนะครับยุบกองในการรักษาความมั่นคงภายในนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของมุสลิมและก็พรรคการเมืองฝั่งพรรคสีสม้มที่สําคัญไปนะัไปกว่านั้นก็จะมีการตัดอาวุธยุธโทโธปกรณ์โดยเฉพาะเรือดำน้ําของกองทัพเรือ นะครับและก็กําลังจะให้เลิกมีการเกณฑ์ทหารลดกําลังพลในขณะที่สงครามกําลังใกล้เกิดขึ้นนะครับที่ฝั่งของเอเชียซึ่งทั้งรัสเซียทั้งทางจีนเกาะแถลงการตรงกันนะว่าสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะใช้เอเชียเป็นสมรภูมิในการทําสงครามแต่นักการเมืองของไทยกลับให้มีการลดกําลังทหารในยามที่สถานการณ์ของเอเชียไม่ปกติ นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เทพยวาวรางกูเสืิบจากรีวงยืนยงมั่นคงไัยบุญชาวไทยเธอทูลราชนมิ่งขวัญชาไทยพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณโพดินพระเทพยวาวรางกู พระบานิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระการุณาเกืือกูล่ามรอยบาทพระราชาบิดาอาจองทรงนำชาติอย่างอาจทานพระปีชาชานการดินปกป้องประชาโรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาทรงครบและพัฒน,นา เขตแดนไทยพระเจ้าอยู่หัวมหาวัาชิราลงกรบดินพระเทพยาวราณกูแสงแห่งวัชิราสองฟ้าให้โลกจำรูน ทวงชนเพื่อทูลโคพระองค์ทรงพระเจริ ดนไทยพระเจ้าอยู่หวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยาวาราณกูแสงแห่งวชิราสองฟ้าให้โลกจำรูน วงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริ